สายันสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Zero Escape Zero Time Dilemma กันอีกครั้งนะครับ เราเล่นไปแล้วนะกับเกมการตัดสินใจเลือกฆ่าชาวบ้านนะด้วยน้ำกรดนะฮะ ทีนี้การตัดสินใจของทีม C เราเลือกไปแล้วว่าเราจะไม่กดนะฮะ ทีนี้เราจะต้องเลือกของทีม Q Team บ้างว่าจะไม่กดหรือเปล่านะฮะ เรามาดูในเรื่องของ Q Team กันในการกดปุ่มสีเหลืองปุ่มนรกเวนี่นะฮะ เราไปดูกันเลยดีกว่า ไปลุยกันเลยฮะ ดูซิเราจะรู้เรื่องอะไรบ้างฮะ หลังจากคลิปที่แล้วเรารู้แล้วว่าจุนเปเนี่ยเป็นนักสืบเอกชนมาก่อนนะฮะ แล้วก็คาร์ลอสเนี่ยเป็นนักดับเพลิงเท่าที่รู้ข้อมูลนะฮะ เรามาดูกันว่าของฝั่ง Q Team จะมีอะไรบ้าง ข้อมูลที่เราจะต้องรู้
Let us out!
ปล่อยเราไป นะ
Let us out of here!
ปล่อยเราไปจากที่นี่
How long are you planning on doing that?
นานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่นายทำแบบนั้นอ่ะ
Bang all you want, it won't open.
<sighs> Damn it.
บ้าเอ้ย
Just take a second, calm down.
ใจเย็นๆก่อนนะ
We need cool heads.
พวกเราจะเป็นจะต้องทำให้หัวเย็นไว้นะแน่จะไปกดอีกไอ้นี่
Hey!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
What the hell are you doing?
นายกำลังจะทำอะไรอ่ะ
I'm sorry.
ผมขอโทษ
Do you know what that button does?
คุณรู้เหรอ ว่าปุ่มนั้นหมายความว่าไงอ่ะ
Well, no,
เปล่าแต่
but maybe the door opens with it.
บางทีประตูอาจจะเปิด อ่ะ
I I really wasn't going to push it.
ผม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 ไม่อยากจะกดมันหรอกนะ
<sighs> Kids are a pain.
ไอเด็กนรกนี่มันอะไรกันเนี่ ย
But he could have a very good point.
อ่าแต่คุณก็มี ประเด็นที่ดีนะ
We haven't heard anything from Zero.
เรายังไม่ ได้ยินอะไรจากซีโร่เลยนะ
Just sitting around here is useless.
เราควรนั่งอยู่เฉยๆดีกว่านะ
Maybe just one tiny push.
บางทีอาจจะมีใครกดอีกก็ได้
Hey, Mira.
Just kidding.
มิรา ฉันแค่ล้อเล่นนะ
I'm not that reckless.
ฉันไม่ใช่คนที่บ้าบิ่นแบบนั้นหรอกนะ
Don't scare me like that.
อย่าทำให้ฉันกลัวแบบนั้นอีกนะ
But we really don't know much at all.
คุณไม่รู้หรอก
We may be at the point of crazy decisions.
ว่าพวกเราอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบ้าๆ อีกอะ
The only thing we know for sure is what time it is.
สิ่งเดียวที่ เรารู้ก็คือเวลานี้เวลาไงล่ะ
Eighteen oh eight.
หกโมงแปดนาที
It must have been around thirteen thirty when we fell asleep in the lounge.
เอ๊ะ มันตอนเวลาบ่ายสามครึ่งนะ ที่พวกเราหลับตอนห้องนั่งเล่นน่ะ
So...
ในเกมตัดการเกมโหวตอะประมาณ
Four and a half hours?
สี่ชั่วโมงครึ่ง
Wow, you calculated that fast.
อ่ะคุณคำนวณ เร็วมากเลยนะ
And at your age, even.
แค่อายุเท่านี้เอง
Was it good?
มันมันดี หรือเปล่าอ่ะ
I was just about to say the same thing.
เฮ้ย ฉันกำลังจะตอบแบบเดียวกันเลยนะ
Seems you still have that problem with numbers, Eric.
เอ้ยเดี๋ยวกันคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขไม่ใช่เหรออีริกตอนที่เราเจอกันน่ะ
I recall you having trouble calculating change when we first met.
คุณมีปัญหาเรื่องการ คำนวณไม่ใช่เหรอ
Hey,
เอ้ย ไม่เอา น่า
come on now.
Is that how you two met?
นั่นหมายความว่าคุณ เจอกันได้ที่ไหน
I want to hear, I want to hear!
กันเหรอฉันอยากได้ยิน ฉันอยากได้ยิน
Yeah?
อื ม
My face has got to be all red.
มันเป็นวันแห่งโชคชะตาเลยล่ะ จะต้องมาฟังมึงบอกรักกันเหรอเนี่ย
I still remember every detail.
ฉันยังจำทุกๆสิ่ง ได้เลย
The fateful encounter was on a Monday.
โอ้ มันเป็นโชคชะตา
The sky that morning in Nebraska was
สำคัญ มากในวันจันทร์
full of thick clouds,
อ๋อ อยู่ในเนบราสกา นะฮะ
though the gloom cleared in an instant,
โอ้มันแบบ
like a miracle.
โอ้มันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์เลยอะ ว่า
I always mustered up my best smile for customers,
อ๋อ ฉันจำเป็นจะต้อง ยิ้มเสมอๆในงานของฉัน
even the boring regulars I was tired of seeing,
มัน น่าเบื่อนะ ที่จะต้องพยายามอย่างนั้นน่ะ
and still offered the most delicious ice cream to them.
แต่ฉันก็ ต้องยื่นไอศกรีมแสนอร่อยให้คน อื่น
I was getting sick of it, though.
ฉันละโคตรเบื่อมัน เลยอะ
Oh, now, don't think it was my work I was unsatisfied with.
แต่ก็อย่างที่รู้ว่า ก็ฉันไม่ค่อยชอบงานตัวเองเท่า ไหร่อะ
I really, truly love ice cream.
จริงๆฉัน love ฉันรักไอศกรีมมากเลยนะ
But as the days passed,
แล้ววันเวลาก็ ผ่านไป
everything felt
ฉันรู้สึกว่างเปล่า
hollow,
เหมือนมี
as if
ช่องโหว่ในใจของฉันน่ะโคตรเสี่ยวเลย
there was a hole in my heart.
I thought it was just another normal day.
แล้วฉันคิดว่าวันนี้มันก็คงเป็นวัน เหมือนวันอื่นๆแหละ
I wasn't expecting the moment it changed.
แต่ฉันไม่คาดหวังอะไรมันจะเปลี่ยนหรอกนะ
I couldn't believe my eyes.
อ๋อ ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เลยอ๋อ
I didn't think such a beautiful sight existed in this world.
อีริก เป็นคนขายไอศครีมนะฮะ
My God, the feelings that hit me!
อ๋อที่เจอกัน ได้ก็คือ
I- I'd never felt anything like that before.
เอ่อ มิล่าเนี่ย มาซื้อไอศครีมที่ร้านที่อีริกทำงานนะฮะ แล้วอีริก ก็แบบโอ้โห
Was when I realized
เหมือนนางฟ้ามาโปรดเลยอ่ะ
this... this had to be a miracle.
นี่มันเป็นปาฏิหาริย์ชัดๆ มิ ล่าเข้ามาในชีวิตของฉัน
Mira entered my life.
เธอเป็นเหมือนนางฟ้า
She was an angel that looked like a customer.
แต่ดูเหมือนจะเป็น <laughs> เป็น เป็นลูกค้ามากกว่า
Uh, shouldn't it be the other way?
Details aren't important.
<laughs> เฮ้ย รายละเอียดไม่สำคัญหรอกนะ
You look like you don't understand.
ดูเหมือนนายจะไม่เข้าใจ นะ
I don't blame you.
ฉันไม่โทษนายหรอก
I didn't get it either.
ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แน่
Mira was just such a
มึงอธิบาย มึงยังไม่เข้าใจ มึง อธิบายคนอื่น
vivacious vision of beauty.
จะเข้าใจได้ยังไงวะ
I was just a lowly ice cream shop employee.
ประมาณว่ามิล่านี่คือ เหมือนเทพธิดาในสายตามันเลย
Next to that, there was no way I would be a good match.
ฉันคิดว่าฉันกะฉันเป็นแค่ลูกจ้างขายไอศครีมธรรมดาแต่พอมิล่ามา
But then Mira.
Cut it out. Me, an angel?
เอ่อ นางฟ้าเนี่ย นะ
Gotta be kidding.
คุณต้องล้อเล่นแน่ๆเลย
But it's true.
มันเป็นเรื่องจริงนะ
You really are an angel to me, Mira.
คุณเหมือนเทพธิดาสำหรับผมเลยอะมิล่า นะ มาชมกันต่อหน้าเด็ก อ่า ขำขำขำ อ๋อ อีริกเป็นคนขายไอศครีมนะฮะ แต่ว่าคิวกับมิล่าเนี่ยไม่รู้ว่าทำงานอะไร
Uh, it's like you're a completely different person now.
คุณ เหมือน คุณดูแตกต่างออกไปกับที่ผมเจอครั้งแรกนะอีริก
Huh?
ฮะ
Well, earlier you were being...
ก็ตอนเจอกันครั้งแรกอ่ะคุณน่ากลัวมากเลยอ่ะ
Your face was pretty scary.
Did I frighten you that much?
นั่นฉันตกใจนายอ่ะ
Yeah?
อ๋องั้นเหรอ
Oh. Gosh.
อ๋อ
I'm so sorry.
ฉันขอโทษด้วยแล้วกันนะ
Uh, it's okay.
ไม่เป็นไร
You were probably just rattled about what's happened to us.
อ๋อ
I could tell you were a nice person under all that.
ฉันบอกได้เลยว่า คุณเป็นคนดีนะ จากเรื่องทั้งหมดอ่ะ
<laughs> What are you...
อะไรนะ
You're an odd duck.
โอ้ นายนี่ลูกเป็ดขี้เหร่ชัด
Looks like you've gone back to your dopey expression again.
อ๋อ ดูเหมือนคุณ จะมีอาการมึนๆนะ
I guess you've calmed down.
ใจเย็นลงหรือยังล่ะ
Dopey? Huh.
โอ้ ทำไมคุณพูดรุนแรงจังเลย
Man, you're really harsh, Mira.
ผมไม่ได้มึนนะแต่ก็
But yeah,
เหอะ
I'm okay now.
ตอนนี้ผมโอเคแล้ว
That's right, I'm fine.
ใช่แล้วตอนนี้ผมสบายดี
I can definitely smile no matter what.
ตอนนี้ ผมสามารถยิ้มไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จริงดิ เดี๋ยวเรื่องปุ่มมาเดี๋ยวเองรู้เลย ยังไงอะ
Hmm. I wonder why Zero decided to lock us up in here anyway.
เอ่ อ ทำไมซีโร่ถึงตัดสินใจให้ขังเราอยู่ในเนี้ย
Right.
ใช่
Seems like too much effort for it to be just a joke.
อ๋อมัน เกินไปนะที่จะ
A lot of money was pumped into this whole thing.
กลายเป็นเรื่องล้อ เล่นนะ นี่ต้องใช้เงินมากเลยนะ เพื่อที่จะทำ
Maybe
เรื่องแบบนี้อะ
all of this is supposed to be part of the D COM experiment?
หรือว่าเกี่ยวกับการ ทดลองของดีคอม
They wanted to investigate how a closed space affected change on emotions,
เขาต้องการตรวจสอบเกี่ยวกับ อ อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
right?
But then why did they want normal people like us to apply?
แต่ทำไม เขาใช้คนธรรมดา
Wouldn't you want people in helpful professions to go to Mars?
ถ้าเขาจะต้องการแล้วก็เขาพวกใช้พวกมืออาชีพที่จะไปดวงจันทร์ไอ้ดาวอังคารไม่ดีกว่าเหรอ
Like military officials,
พวกนักวิจัย
researchers,
อะไรพวกเนี้ย
other skilled professionals like that.
ดูจะเข้าท่ากว่านะ
Maybe the reason they chose civilian subjects is
บางทีเขาอยากจะได้เอ่อตัวอย่างที่เป็นคนธรรมดามากกว่ามั้ง
because they're planning to send those kinds of people to Mars in the future.
แผนการที่จะส่งคนไปที่ดาวอังคารใน อนาคตอ่ะ
Yeah, that sounds right.
นั่นก็น่าจะใช้ได้นะ
Strangers living together on Mars for an extended period of time.
อ๋อ คนแปลกหน้าที่อยู่ด้วย กันบนดาวอังคารงั้นเหรอ
What kind of problems would that bring?
อืม ดูซิว่าจะมีนำปัญหาอะไรมาบ้าง
How would the subjects figure out solutions to the resulting troublesome situations?
อ๋อ อ๋อ ตัวอย่างอ่ะคนทดลองจะต้องคิดได้ออก
According to the D COM staff, that's what the experiment was trying to determine.
แบ่งแยกสถานการณ์ อ๋อ
Like the chair-bound old man.
อ๋อ คิวทีมยังคิด ว่าเป็นเป็นเกี่ยวกับ
Put us in a difficult position on purpose
ดีคอมนะ การทดลองของ ดีคอม เท่าที่ดูเท่าที่ฟังนะฮะ
to observe how we'd get out.
The sponsor is a civilian organization that hopes to expand business worldwide.
อ๋อเพื่อให้ธุรกิจ ขยายไป
Maybe they expect to be part of a colonization of Mars in the future.
อ๋ออธิบายได้เกี่ยวกับจะมีแผนเกี่ยวกับการต้องตั้งรกรากบนดาวอังคาร
Colonizing Mars?
ตั้งรกรากบนดาวอังคารนั่นเหรอ
Hey, have you ever heard this before?
เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มา ก่อนหรือเปล่า
If you want to transport live koi from Brazil to Japan,
อ๋อ ถ้าคุณจะย้ายคอย จากบราซิล
putting only koi fish in an aquarium will result in most of them dying.
ไปญี่ปุ่น ปลา คอย ในอควาเรียม มันจะตาย
By adding something to that same container,
ถ้าใส่คอนเทนเนอร์
you won't lose a single one.
แบบเดิม
What is it?
มันก็จะไม่เป็นไร มันคืออะไรอ่ะปิรันย่า
A piranha.
A piranha?
ปิรันย่าเห รอ
But how does that even work?
แล้วมันจะได้ผลยัง ไงอ่ะ
I guess their self-preservation instincts kick in.
ฉันคิดว่ามันคงจะที่สัญชาตญาณเอาตัวเอ่อสัญชาตญาณของมันนะ
I get it. Fish become so afraid of the piranha that they make an effort to live.
อ๋อ ปลาก็จะ เริ่มกลัวปิรัน ย่า แล้วพวกเขาก็จะพยายามใช้ชีวิต
That nervous state becomes the power that keeps them alive.
อยู่ สถานการณ์ที่น่าวิตกเนี่ยจะผลักดันให้พวกมันมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
Uh-huh. In order to survive, you need that sense of urgency.
อ่าฮะ การอยู่รอดจำเป็นจะต้องมีสัญชาตญาณเอา ความชีวิตรอดอ่ะ
I see. So, for an actual Mars mission,
อ๋อ หมายถึงภารกิจดวง
it'd be a good idea to have a murderer on the crew, huh?
จันทร์เนี่ย มันจะต้องจำเป็นจะต้องมีฆาตกรในกลุ่มพวกเรางั้นเหรอ
Kidding!
เฮ้ยฉันล้อเล่นนะ
<laughs>
อย่าพูดอะไรที่น่ากลัวแบบนั้นอีกนะ
Eric, don't say scary things like that.
Oh,
อื ม
so maybe all this stuff is something similar.
บางทีอาจจะต้องมี อะไรเพิ่มในสถานการณ์แบบนี้
Living quietly in D COM becomes boring,
สินะ ดีคอมอาจจะเบื่อ
so the emotional state will fade.
แล้ว
If you intentionally inject a sense of emergency...
อ๋อ ถ้าพวกเราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะ แน่ มาแล้วเสียงเดิมอะหรือเปล่า นี่ไงฮะ นี่คือการประกาศผลของการโหวตของสามทีมแตกต่างกัน เลยไม่มีคนถูกฆ่า นี่ก็คงจะเป็นอันเดิมอะฮะ ผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์ ก็คือ คิว ทีมนี่เชื่อว่าจะเป็นการทดลองของ ดีคอม เกี่ยวกับการส่งคนไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารนะฮะ แต่ละทีมก็คิดไม่เหมือนกันฮะ เท่าที่ฟังฟังดูคิดไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เป็นการอธิบายว่าจะให้โอกาสนะค่ายอีกสองทีมแล้วเอารหัสเพื่อออกไปจากที่นี่ฮะ อันนี้ก็เดิมๆนะฮะ ดูซิว่า คิว ทีมเนี่ยก็น่าจะเป็นไอเด็กหัวปิงปองเนี่ยฮะว่าจะตัดสินใจยังไง มันง่ายมากเลย ฉันจะแสดงให้คุณดู กดปุ่มมีไอ้ปุ่มเหลืองนรกนั่นอีกใช่ไหม แปลว่าผมต้องเล่นไปเล่นดีทีมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเล่นดีทีมนะฮะ อ๋อ สองทีมก็ได้ยินข้อความแบบเดียวกัน และอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกัน อ่า อยู่ในห้องกำจัดสิ่งปนเปื้อนเหมือนกัน
What?
ก็คือ มีปุ่มอะ ปุ่มทางออกอะ สีเหลืองอยู่ตรงกำแพง ถ้ากดมันก็ อ่า ฝักบัวก็จะทำงานนะฮะ แล้วก็จะพ่นน้ำกรดออกมา ซึ่งหลอมละลายเหล็กแก้วได้ทุกอย่าง
No!
ใช่ฮะ โอเค อันนี้มันก็คือเหมือนเดิม เหมือนกับ อ่า การของของที่ C ทีมโดนนะฮะ เหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดมีใครสักทีมเนี่ยกดเนี่ย อีกสองทีมก็จะโดนน้ำกรดนะฮะ อ๋อ ปุ่มนี้จะนำไปสู่อิสรภาพ แต่ต้องฆ่าทีมอื่นนะ แล้วคุณจะได้รหัสเพื่อหลบหนีออกไป เป็นสิ่ง สิ่งที่เดียว สิ่งเดียวที่คุณจะต้องคิดก็คือ นกได้เหยื่อแล้ว หมายความว่าไง หลังจากที่ทีมหนึ่งกดแล้ว ปุ่มก็จะกดไม่ได้ ของปุ่มของทีมอื่นจะกดไม่ได้นะฮะ มีเวลาจำกัด สาม นาที คุณจะเอายังไง คุณจะกดหรือปฏิเสธ ก็คือเราเลือก C ทีมเนี่ยไม่กดแล้วนะฮะ ก็คือฆ่าสองทีมนี่โหดมากเลยนะ ก็คือเหมือนจะจบในเรื่องเลยอะ
Oh, we gotta hurry or we'll die!
เราต้องรีบแล้วว่าแล้วต้องไปไออีหลีกไปกด
Uh, don't worry.
เฮ้ย อย่ากังวลนะ
We need to trust the others.
เราจะ เป็นจะต้องเชื่อคนอื่นนะ
The others, you say?
คนอื่นเนี่ยเหรอ
What the hell do you know?
นายรู้อะไรเหรอ
Hey!
เฮ้ย เอาบีบหัวซะละ
Stop! <laughs>
ตะกี้ยังเป็นคนดี เลยคน
Where did the nice Eric go?
อีลิกคนดีไปไหนแล้ว วะ
Shut the hell up, you fucking brat!
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
What? Why, Eric?
ทำไมอะอีลิก เอาข้างข้างจะโดนอะไร
Ah!
มีตบมีกระแทกนี่มองฟ้าตลอดเลยคืออะไรในหนังไทยอะนะ
Mira!
มิรา
<laughs> At least he's quiet now.
อ๋อในที่สุด เขาก็เงียบลงสักทีนะ
I'll leave the rest of this up to you.
ปล่อยให้เขาพักอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
Huh?
ฮะ
It'll be interesting to see how you handle this.
ฉันสนใจนะว่าเธอจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงอะ
What?
อะไรนะ เอายังไงฮะไอหัวปิงปอง ก็คือจะไม่กดนะฮะ ผมจะไม่กด ก็คือปล่อยไว้เลยฮะ ก็คือตามตาม C ทีม ก็คือจะทำให้ทุกคนรอดนะฮะ เพื่อที่เราเนี่ยจะไปเล่นในเหตุการณ์อื่นได้นะ เพราะว่าถ้าเรากดเนี่ยก็คือฆ่าสองทีม แล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องจบของทีมที่รอดทีมเดียวนะ ก็คือทีมทีมที่กดปุ่มนะฮะ ซึ่งผมจะไม่ทำ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันจบเกมเลยฮะ มันจบเกมเลย คือเนื้อเรื่องมันจบเกมเลย คือมันจบได้หลายแบบฮะ ก็เหมือนคลิปแรกนะที่ผมจบแล้วจบโดยที่ไม่ได้เล่นอะไรเลย ก็คือเรื่องเลี้ยงถูก
Seems like the other teams didn't press it either.
ดูเหมือนว่าทีมอื่นก็จะไม่ได้กดเหมือนกันนะ
I...
อ๋อ
I am so glad.
ฉันดีใจจริงๆเลยอ่ะ พระเจ้ามึงฟื้นเร็วเหลือเกินอีลิ ก
Are we safe?
โอ้ นั่น พวกเราปลอดภัยแล้วเหรอ
Who really knows?
Mira?
มิล่า ใหญ่ เฮ้ย ไม่ใช่ ขำ โอ้โห ขาว
What?
หัวปิงปอง ไอ เนี่ยขาวมาก
Watch where you're staring!
อ๋อ ดูเหมือนคุณจะเข้าใจอะไรผิดนะ ฉันจะอธิบายให้เคลียร์เลยแล้วกัน ฉันไม่ได้บอกว่าไอ้ฝักบัวเนี่ยจะทำงานตอนกดปุ่มนะ นั่นหมายความว่า คุณยังต้องเรียนรู้ว่าปุ่มเนี่ยจะทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ย คุณก็อาจไม่ไม่อาจรู้ได้
What?
เอ้า
Then.
We'll have to wake up
บอกให้กูกังวลอีกก็คือเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราฟื้น ถ้าเราไม่ตายซะก่อนนะนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่คุณจะหลับ แหมมีการบอกให้กูกังวลด้วยบอกว่าคนกดปุ่มเนี่ยก็ไม่รู้นะปุ่มไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าปุ่มกดปุ๊บจะทำงาน เออ มันอาจจะทำงานหลังจากเองหลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออดีเนาะซีโร่พูดให้กูกังวล แหกปากทำไมมึงแค่สลบ แค่หลับ อีริกแม่งโคตรน่ารำคาญเลย เดี๋ยวเกมไหนมีโอกาสฆ่าอีริกฆ่าแม่งเลย <laughs> รำคาญชิบหายเลย บ้าบ้ามิล่ามาก บอกเลยมิล่าบอกอะไรก็เชื่อไปเบิร์ด มา ต่อไปจะเป็นของดีทีมนะฮะ ก็เอาไว้พบกันต่อไปคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ สายันสวัสดิ์ครับ